Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ประจำวันนะครับด้วยความจริงของข่าวประเสริฐ
We're so glad you've joined us to study the Word of God together for a few minutes.
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันกับเรา
The Bible tells us that physical exercise profits a little,
พระคัมภีร์ก็บอกกับเรานะครับว่าการฝึกฝนทางฝ่ายร่างกายนั้นก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเราบ้าง
but spiritual exercise profits us for all things in life.
แต่ว่าการฝึกฝนทางฝ่ายวิญญาณก็จะเป็นประโยชน์กับเราในทุกๆด้านของชีวิตเลย นะครับ
And one of the ways we exercise ourselves spiritually is by hearing and studying the Word of God.
แล้ววิธีหนึ่งนะครับที่เราจะฝึกฝนชีวิตทางฝ่ายวิญญาณก็คือการที่เราฟังหรือศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า
Today I want to talk to you about biblical humility.
วันนี้นะครับผมอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของความถ่อมใจตามแนวทางพระคัมภีร์
Now, I think that in the body of Christ, there's not much clarity about this doctrine.
ผมคิดว่าในพระกายของพระคริสต์ไม่ได้มีหลักคำสอนในเรื่องนี้ที่ชัดเจนและถูกต้องตามแนวทางของพระคัมภีร์เท่าไหร่
And so many Christians have an unbiblical understanding of humility.
Christian หลายๆคนก็เลยมีความเข้าใจเรื่องของความถ่อมใจที่มันไม่ตรงกันกับพระคัมภีร์
But however, humility is a powerful thing in our lives.
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับความถ่อมใจมันเป็นเรื่องที่มีพลังและดีมากสำหรับชีวิตของเรา
The Word of God teaches us to be humble before God.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าสอนเราไว้ให้เราถ่อมใจลงต่อพระเจ้านะครับ
And humility has lots of profits in our spiritual life and in our physical life.
และการที่เราถ่อมใจตรงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับเราทั้งชีวิตทางฝ่ายวิญญาณแล้วก็ชีวิตทางฝ่ายร่างกายด้วย
So let's look at the Word of God.
ให้เรามาดูจากในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
In 1 Peter 5:6,
ใน1เปโตรนะครับบทที่5ข้อ6
it says, "Therefore humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time."
เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร
This is God's word. This is God's wisdom.
ตรงนี้เป็นสติปัญญาของพระเจ้าแล้วก็เป็นถ้อยคำของพระองค์ ด้วยนะครับ
And what the Word of God is saying here is very simple, yet very powerful.
แล้วสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้พูดเอาไว้ตรงนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายๆมากเลยแต่ก็มีพลังมหาศาลด้วย
It says, humble yourself under the mighty hand of God,
พระองค์บอกว่าจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้านะ ครับ
that he may exalt you in due time or in the right time.
เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรหรือเวลาที่เหมาะสมนะ ครับ
Truly God wants to exalt our lives.
คือพระเจ้าจริงๆแล้วพระองค์อยากที่จะยกย่องส่งเสริมชีวิตของ เรา
He wants to exalt you in your job.
พระองค์อยากจะยกย่องคุณขึ้นในงานที่คุณทำ
He wants to exalt your marriage.
และพระเจ้าก็อยากจะยกย่องหรือทำให้ชีวิตครอบครัวของคุณเนี่ย ชีวิตที่ดีขึ้น
God wants every area of your life to be exalted.
พระเจ้าจริงๆแล้วอยากที่จะยกชูคุณขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตอยู่แล้ว
That is always God's will for you and for your family.
และนั่นก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของคุณและก็ครอบครัวด้วยนะ ครับ
To be exalted by God means
การที่เราจะได้รับการยกขึ้นจากพระเจ้านั้นหมาย ถึง
that His favor and His blessing takes us higher in life.
ความโปรดปรานและพระพรของพระองค์จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ในระดับที่มันสูงขึ้นกว่าเดิม
There's a supernatural progress that comes in our life
และมันก็จะมีความก้าวหน้าอย่างเหนือธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
by the favor, by the blessing, and by the power of God.
โดยความโปรดปรานโดยพระพรนะครับแล้วก็โดยพระคุณของพระเจ้า
But the problem is when men try to exalt themselves
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือถ้ามนุษย์พยายามจะยกตัวเองขึ้น
in their own strength, in their own knowledge.
ด้วยกำลังของเขาหรือว่าความรู้ของเขาเอง
And that's what many people in the world try to do.
และนั่นก็คือสิ่งที่ผู้คนในโลกนี้พยายามทำ อยู่นะครับ
They try to exalt their life, they try to exalt themselves.
เขาพยายามที่จะเหมือนกับว่ายกย่องตัวเองขึ้นแล้วก็พยายามทำทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง
And it does not work.
และมันก็ไม่มีทางที่จะได้ผลที่ดีหรอกนะครับ
Because even though they're raised up,
เพราะถึงแม้ว่าเขาจะได้รับการยกย่องขึ้นก็ตาม
they see a lot of other problems come into their lives
เขาก็ยังจะเห็นปัญหาอื่นๆตามมาในชีวิตด้วยนะ ครับ
because they try to exalt themselves in their own strength.
เพราะเขาพยายามจะยกย่องตัวเองขึ้นด้วยกำลังของเขาเอง
So what we want is we want God to exalt us, not we exalting ourselves.
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คืออยากให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ยกเราขึ้นนะครับไม่ใช่พยายามทำเพื่อจะยกย่องตัวเองขึ้น มา
And the key is here right in this verse.
และตรงนี้ก็คือกุญแจที่สำคัญจากในข้อนี้เลยนะ ครับ
How do we see exaltation in our lives?
เราจะเห็นการยกย่องขึ้นในชีวิตของเราได้ยัง ไง
It says, humble yourself under the mighty hand of God.
ตรงนี้บอกว่าให้เรานั้นน่ะคือถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้านะครับ
But I want to first remove some misunderstanding about what humility is.
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะอธิบายให้เข้าใจเกี่ยวกับความถ่อมใจตามพระคัมภีร์ก่อนว่าเป็นยังไง
Humility is not degrading yourself.
ความถ่อมใจไม่ใช่การที่เราดูถูกตัวเองนะครับ
Humility is not looking down and counting yourself as worthless.
แล้วการที่เราถ่อมใจก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องคิดว่าตัวเราเองไม่มีค่าไม่มีดีอะไรเลย
Calling yourself negative things all the time.
หรือคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีอะไรดีอยู่ตลอดเวลา
That's not biblical humility.
นั่นก็ไม่ใช่ความถ่อมใจที่ตรงกับพระคัมภีร์นะครับ
Humility is not also looking humble on the outside.
แล้วความถ่อมใจก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำความประพฤติภายนอกให้มันดูเหมือนเราเป็นคนถ่อมใจ
Maybe wearing torn clothes
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาใส่เสื้อผ้าขาด ขาด
or looking shabby all the time.
หรือว่าดูเป็นคนแบบว่าไม่ได้ดูแบบมีอะไรดีตลอดเวลา
That's not humility.
อันนั้นก็ไม่ได้เป็นความถ่อมใจ
Humility actually starts in the heart.
ความถ่อมใจจริงๆมันก็คืออยู่ข้างในใจเรา
Humility is an attitude of the heart.
ความถ่อมใจก็คือท่าทีที่อยู่ในใจ
So according to the Bible,
ถ้าเราดูจากพระคัมภีร์แล้ว
humility is submitting to God's word.
ความถ่อมใจก็คือการยอมจำนนกับถ้อยคำของพระเจ้า
That's very simple.
อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ
Whatever God says
อะไรก็ตามที่พระเจ้าพูดนะครับ
about you,
เกี่ยวกับตัวคุณ
you submit to the truth.
คุณก็ต้องยอมจำนนกับความจริงนั้น
And that's true biblical humility.
และนั่นก็คือความถ่อมใจที่แท้จริงจากพระคัมภีร์
For example, if you're born again,
ตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบังเกิดใหม่
constantly calling yourself a worthless sinner is not humility.
การที่คุณเรียกตัวเองว่าฉันยังเป็นคนบาปอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่ใช่ความถ่อมใจนะครับ
That is actually unbelief.
คือจริงๆแล้วการที่คุณเรียกตัวเองว่ายังเป็นคนบาปอยู่นั่นหมายความว่าคุณไม่เชื่อในพระเยซู
That is not submitting to the truth of God's word.
หรือว่าคุณไม่ได้ยอมจำนนกับความจริงในถ้อยคำของพระเจ้าเลย
Now, some people may be shocked to hear that.
ก็บางคนอาจจะรู้สึกตกใจนะครับที่ได้ยินอะไรแบบ นี้
But that's why we need to renew our minds.
และนี่คือเหตุผลที่เราเองจำเป็นจะต้องเปลี่ยนความคิดของเราสมัย
The Bible tells us
พระคัมภีร์บอกกับเรา ว่า
that when we are in Christ,
เมื่อเราอยู่ในพระคริส ต์
we are brand new.
เราก็เป็นคนใหม่
It means we have become righteous in our spirit.
นั่นหมายความว่าเราก็มีความชอบธรรมเป็นคนชอบธรรมขึ้นมาจากในวิญญาณของ เรา
And so we were sinners,
เราเคยเป็นคนบาป
but now we are cleansed and we are made righteous.
แต่ตอนนี้เราได้รับการชำระให้สะอาดแล้วได้เป็นคนชอบธรรมแล้ว
Because the righteousness of Jesus becomes our righteousness.
เพราะตอนนี้ความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ได้กลายมาเป็นความชอบธรรมของเราเอง
So submitting to the truth and calling yourself and seeing yourself as righteous is true biblical humility.
ดังนั้นการยอมจำนนกับความจริงและเห็นตัวเองเรียกตัวเองว่าเป็นคนชอบธรรมแล้วนั่นก็คือการที่เราเป็นคนถ่อมใจตามแนวทางพระคัมภีร์นะ ครับ
The Bible also says
และพระคัมภีร์ก็ยังบอกอีกว่า
that in Christ we are blessed with all kinds of blessings.
ในพระคริสต์เราจึงได้รับการอวยพรด้วยพระพรนานับประการ
And so going around saying that I have nothing, I am nothing, is not humility.
ดังนั้นการที่เราคอยพูดอยู่เสมอว่าฉันไม่มีดีอะไรเลยฉันไม่ได้มีค่าอะไรเลยฉันไม่เก่งอะไรเลยตรงนั้นไม่ใช่ความถ่อมใจนะ ครับ
And yes, that's true without God.
คือแน่นอนถ้าไม่มีพระเจ้าเราก็คงจะเป็นแบบ นั้น
But now we are in Christ.
แต่ตอนนี้เราอยู่ในพระคริสต์ ไงครับ
And so we are blessed in Christ.
เราจึงได้รับการอวยพรแล้วในพระ คริสต์
And so we need to submit to that truth.
เราก็จำเป็นต้องยอมความจริงยอมจำนนกับความจริงนี้
We receive the truth in our lives.
และเราก็ต้องเปิดใจรับความจริงนี้เข้ามาด้วย
And we carry that attitude
และเราจำเป็นจะต้องมีทัศนคติแบบ นี้
that we are blessed and we call ourselves blessed.
ว่าเราได้รับการอวยพรจากพระเจ้าแล้วเราจึงเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่ได้รับพร
This is biblical humility.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าความถ่อมใจตามพระ คัมภีร์นะครับ
It is submitting to what God has said.
คือการยอมจำนนกับสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา
Noah was a humble man.
โนอาห์เองก็เป็นคนที่ถ่อมใจ
Why? Because when God gave his word to him,
ทำไมล่ะเพราะตอนที่พระเจ้ามาบอกกับเขา
God told him to do something,
พระเจ้าบอกให้เขาทำอะไรบางอย่าง
to build an ark.
ก็คือให้เขาสร้างเรือโนอาห์
Many, many years before the flood even happened.
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น นานหลายปีก่อนที่จะมีเรื่องของน้ำท่วมด้วย ซ้ำซึ่งตอนนั้นพวกเขายังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าน้ำท่วมมันคือ
At that time, they did not even know what a flood was,
อะไร
because they had never seen a flood.
เพราะเขาไม่เคยเห็นน้ำท่วมมาก่อน
But God told Noah
แต่พระเจ้าก็บอกกับโนอาห์
that a flood is coming,
บอกว่ามันจะมีน้ำท่วมเกิด ขึ้นนะ
so you need to build an ark.
ดังนั้นตอนนี้เราต้องเริ่มที่จะสร้างเรือแล้ว
Even though Noah didn't fully understand that,
ถึงแม้ว่าตอนนั้นเองเนี่ยโนอาห์จะไม่เข้าใจก็ตาม
he submitted to God's word
แต่เขาก็ยังยอมจำนนทำตามถ้อยคำ ของพระเจ้า
and he started building that ark.
แล้วก็เริ่มที่จะสร้างเรือนั้นขึ้นมา
And he told other people too,
และเขาก็บอกกับคนอื่นๆด้วยเหมือน กัน
but they did not believe. They laughed at him.
แต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยเมื่อฟังแล้วก็ไม่ได้เชื่อในเขานะครับ แถมหัวเราะเยาะใส่เขาอีก
Noah was a humble man
โนอาห์เองเป็นคนที่ถ่อมใจ
because he submitted to God's word.
คือเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยยอมจำนนแล้วก็เชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้า
Abraham was a humble man
อับราฮัมเองก็เป็นคนที่ถ่อมใจ
because he submitted to the promises of God.
เพราะเขาเองก็ยอมจำนนต่อคำสัญญาของพระเจ้า
David was a humble man
ดาวิดเองก็เป็นคนที่ถ่อมใจ
because he submitted to God's word.
เพราะว่าเขาเองก็ยอมจำนนกับถ้อยคำของ พระเจ้า
He submitted to God's plan for his life.
เขายอมจำนนกับแผนการที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิตของ เขา
The Bible also says Moses was a humble man.
พระคัมภีร์ก็ยังบอกอีกว่าโมเสสก็เป็นคนที่ถ่อมใจเหมือนกัน
Why? Because he submitted to God's plan and God's word.
เพราะว่าเขาเองก็ยอมจำนนกับถ้อยคำแล้วก็แผนการของ พระเจ้า
You see, many Christians
Christian มากมายนะครับ
think that humility is just acting humble on the outside.
คิดว่าการถ่อมใจก็คือการมีท่าทีหรือว่าการแต่งตัวภายนอกให้มันดูเหมือนถ่อมใจ
But that's not true humility.
แต่ตรงนั้นไม่ใช่ความถ่อมใจที่มาจากพระคัมภีร์
True humility is every day we submit to what God has said about us.
แต่ความถ่อมใจที่แท้จริงก็คือทุกวันเนี่ยเรายอมจำนนและเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรา
So here's the truth.
และนี่ก็คือความจริงนะครับ
When you believe who you are in Christ,
เมื่อคุณเชื่อว่าคุณเป็นใครในพระ คริสต์
when you believe you have what God says you have,
เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีอย่างที่พระเจ้าบอกว่าคุณมี
when you believe you can do what God says you can do,
เมื่อคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำได้อย่างที่พระเจ้าบอกว่าคุณทำได้
that's humility.
นั่นก็ถือว่าเป็นความถ่อมใจ
And when you live like that,
และเมื่อคุณดำเนินชีวิตแบบนั้น
the Bible says God will exalt your life.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะยกชูชีวิตของคุณ ขึ้น
So I want to encourage you today.
วันนี้ผมเลยอยากจะหนุนใจคุณนะครับ
Embrace this biblical humility.
ให้คุณเปิดใจรับความถ่อมใจจากพระคัมภีร์
Call yourself what God calls you.
แล้วก็เรียกตัวเองอย่างที่พระเจ้าเรียกคุณ
Submit to the truth of what you have in Christ.
ยอมจำนนกับความจริงที่ว่าคุณมีอะไรอยู่บ้างในพระคริสต์
Receive this truth that you can do what God says you can do.
แล้วก็ยอมรับในความจริงที่บอกว่าฉันสามารถทำได้อย่างที่พระเจ้าบอกว่าฉันทำได้
And that's being humble.
และอันนี้แหละที่เรียกว่าถ่อมใจในสายตา พระเจ้า
So decide today
วันนี้ให้คุณตัดสิน ใจนะครับ
that you will only call yourself what God calls you.
ว่าคุณจะเรียกตัวเองอย่างที่พระเจ้าเรียกคุณ
Not a worthless sinner,
ไม่ใช่ว่ายังเป็นคนบาปที่ไร้ค่าอยู่นะครับ
but the righteousness of God.
แต่คุณเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าแล้ว
Not an empty person with nothing,
ไม่ใช่เป็นคนที่ตัวเปล่าแล้วก็ไม่มีอะไร เลย
but filled with the blessing and the power of God in Christ.
แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีทุกอย่างเต็มล้นอย่างอุดมสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์
Not calling yourself you don't have any ability,
ไม่ใช่เรียกตัวเองว่าเป็นคนไม่มีความสามารถอะไรเลย
but submitting to the truth that you have great potential on the inside of you in Christ.
แต่ยอมจำนนกับความจริงที่ว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพอย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งพระเจ้าใส่ไว้ภายในตัวคุณในพระคริสต์
See, that's what it means by humbling ourselves before the mighty hand of God.
อันนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นการยอมถ่อมใจต่อพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า
And the last thing I want to mention is this,
และอย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะเอ่ยถึงในวันนี้ก็ คือ
that when God reveals His plan to you,
เมื่อพระเจ้าเปิดเผยแผนการของพระองค์กับคุณ
you submit to the plan
คุณก็ควรจะยอมจำนนกับแผนการนั้น
and you embrace God's plan as the best plan.
แล้วคุณก็ต้องยอมรับว่าแผนการของพระเจ้าเป็นแผนการที่ดีที่สุด
That's humility.
นั่นแหละที่เรียกว่าถ่อมใจในสายตาพระเจ้า
And you have God's word.
แล้วคุณเองก็มีถ้อยคำ ของพระเจ้า
As when you humble yourself,
เพราะเมื่อคุณถ่อมใจลง
God will exalt you.
พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ยกคุณขึ้นเอง
We don't have to push ourselves up.
เราไม่จำเป็นต้องพยายามผลักดันตัวเองหรอก นะครับ
But God's power,
แต่ฤทธิเดชของพระเจ้าพระพรของพระเจ้า
God's blessings, and God's favor
และความโปรดปรานของ พระองค์
will take you higher and higher in every area of your life.
จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าส่งเสริมคุณยกย่องคุณให้สูงขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, I thank you.
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
I submit to your word today.
วันนี้ลูกยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระองค์
Whatever your word says,
ไม่ว่าถ้อยคำของพระองค์จะกล่าวไว้ว่าอย่างไร
that is the highest authority in my life.
นั่นเป็นสิ่งที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดในชีวิตของ ลูก
So I humble myself
และลูกขอยอมจำนน
and I receive your word
และยอมถ่อมใจยอมรับถ้อยคำของพระองค์
that I am who you say I am.
ที่ลูกเป็นอย่างที่พระองค์บอกว่าลูกเป็น
I have what you say I have.
และลูกก็มีอย่างที่พระองค์บอกว่าลูกมี
And I can do what you say I can do.
และลูกสามารถทำได้อย่างที่พระองค์บอกว่าลูกทำได้
In Jesus' name.
ในพระนามพระเยซู
Amen.
เอเมน
Well, I hope that this word has blessed you.
ผมก็หวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับ จะเป็นพระพรให้กับคุณ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณมากๆเลยนะ ครับ
And we'll see you next time.
และเราก็จะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
Thank you so much for tuning into our channel.
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ของเรา
It is our passion and joy to bring the Word of God to you.
เป็นความชื่นชมยินดีและแรงปรารถนาในใจของเราที่อยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณนะครับ
Because we believe that the Word of God will empower you to walk in victory
เพราะเราเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ
and in God's purpose for your life.
และเป็นไปตามจุดประสงค์ของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในชีวิตของคุณ
Please don't forget to subscribe
แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe นะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can receive notification when we upload new sermons.
เพื่อที่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีคำเทศนาใหม่ๆเราพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะ
So we'll see you next time.
ครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ